อ่า โอเค วันนี้เราจะมาดูวิธีไล่ลมเบรกนะครับ ลักษณะของคันนี้คือเปลี่ยน เปลี่ยนแม่ปั๊มเบรกบน นะครับ มันรั่วซึม แล้วก็ ชุดซ่อมเบรกทั้งสี่ล้อ อ่า มันมีหลายวิธีนะครับ ในลักษณะเราเปลี่ยนแม่ปั๊มเบรก วิธีแรกเลยก็คือ โอเค เติมน้ำมันเบรกเข้าไป แล้วก็ คลายหัวไล่ลมเบรกเนี่ย ตัวเนี้ย ทั้งสี่ตัวสี่ล้อให้หมดเลย แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ ถ้าเรามีเวลานะ ปล่อยทิ้งไว้ ยังไงน้ำมันต้องไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ มันจะไหลของมันเองไปเรื่อยๆนะครับ ช้าๆแต่มันก็ไหล อ่านี่เรามีเวลานะ อย่างแล้วก็ลักษณะที่สอง เปลี่ยนแม่ปั๊มบน มันจะไล่ยากนิดนึง เพราะในอากาศอากาศมันจะอยู่ในแม่ปั๊มตรงนี้ ที่แบ่งเป็นห้องห้องห้องหน้าแล้วห้องเบรกหน้าและเบรกหลัง พออากาศอยู่ในนี้เนี่ย มันจะไล่ยาก กว่าการไล่ลมเบรกที่แบบไม่ได้เปลี่ยนแม่ปั๊ม อืม ทีนี้ผมมีวิธีวิธีหนึ่งก็คือไม่ต้องไล่ตรงนี้ ไม่ต้องคลายน็อตขันแน่นไปเลย ไม่ต้องเปิดหัวไล่ลมทั้งสี่ล้อ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู อ่ะเดี๋ยวปังบอก ปัจจัยไล่ลมเบรกหน่อยป่ะเอ้ยปัจจัยเบอร์สิบนะ โอเค นี่มาดูกัน คลายหัวไล่ลมก่อน รู้ไหมว่าทำไมหัวไล่ลมต้องอยู่ด้านบน ลูกสูบมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าหัวไล่ลมอยู่ล่างมันจะไล่ได้ไหม น้ำมันมันก็จะต่ำกว่าลูกสูบถูกไหม นะ ที่จะอยู่บนเพื่อให้น้ำมันเต็มกระบอกด้านหลังนี้ ให้สูงที่สุดเพื่อในห้องนี้มีแต่น้ำมัน ถ้าถ้าหัวไล่ลมอยู่ตรงกลางก็เท่ากับว่าน้ำมันอยู่แค่ตรงกลางนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าไล่ลมเบรกด้านนอกถ้าไล่ไล่ไล่ด้านนอกก็ได้แต่ต้อง ให้หัวไล่ลมอยู่สูง อยู่สูงกว่าลูกสูบคือพูดง่ายๆว่า ทำไงก็ได้ให้น้ำมันเต็มในในห้องลูกสูบ อ่า ตอนนี้ไม่มีน้ำมันนะ เอาฟังไปดู ไปเหยียบ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ผม ผมจะใช้วิธีการให้น้องมันเหยียบแล้วผมปล่อยเพื่อเหยียบปุ๊บ มันจะดันอากาศออกทางนี้แล้วพอน้องปล่อยผมจะอุด นะครับเพื่อไม่ให้มันดูดอากาศกลับเข้าไปในท่อ พอดูดอากาศเข้าท่อกลับไม่ได้เนี่ย มันก็จะไปดูดน้ำมันบนกระบอกลงมาแทนที่อากาศ นะครับ เอาปังเหยียบ อันนี้เราอยู่ล้อหลังนะล้อหลังมันจะไกลหน่อยเอาเราเราทำล้อหลังนะ อยากให้ได้ยินเสียงลมนะ ปล่อย เหยียบ ปล่อย เหยียบ เนี่ยจะมีเสียงลมฟึดเนี่ย ปล่อย เหยียบ ปล่อย เหยียบ ปล่อย เหยียบ เดี๋ยวปล่อย เหยียบ ปล่อย เหยียบ ปล่อย ปางอุดหัวไล่ลมทุกหัวหรือยังนี่ เอาเหยียบ ปล่อย เอาไหนลองย้ำๆดู เหยียบ ไหนน้องฟึดเนี่ย ปล่อย เหยียบ พอดีมันไกลครับ พอเราปล่อยหมดทั้งระบบเลย เอาย้ำๆ เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับ เหยียบค้าง เห็นไหมดังฟึดเลยฮะ เอาย้ำย้ำ เหยียบค้าง เฮ้ยพี่โก้ได้ยินเสียงน้ำมันตรงไหนวะนี่ จริง มันต้องมีรูนึงที่ปล่อยไม่หมดเนี่ย เอ้ยไม่ได้อุดเนี่ย นี่ไง อุดหมดยังไงวะ นี่อันนี้คือสาเหตุสาเหตุที่ช้าเมื่อกี้นะครับ เพราะมันมาดันออกทางนี้อยู่ด้วยนะฮะ ลองทำทีละทีละทีละล้อก่อนเพื่อให้น้ำมันเข้าไปในสายก่อนนะครับ มึงบอกอุดที่ไหนล่ะ แม่งเปิดอยู่อันหนึ่ง อ่ะโอเคครบสี่ล้ออ่ะผมจะเอาล้อนี้ก่อน ถ้าล้อนี้ออกก็แสดงว่าน้ำมันที่มาท่อหลังออกแล้วเอ้ยมาเบรกหลังออกแล้ว แค่มันจะแยกซ้ายขวานิดเดียว เอาเหยียบ อ่าปล่อย เหยียบ ปล่อย เหยียบ อ่ามาแล้วครับปล่อย เนี่ยลักษณะเนี้ยคือทำอย่างเงี้ยฮะเพื่อไม่ให้มันดูดอากาศกลับเข้าไปให้มันไปดูดน้ำมันจากกระป๋องแทน แล้วดันอากาศออกทางนี้ เหยียบ อ้าว ปล่อย โอเคพอ หืมอะไรฮะ
ก็น้องกงน้องน้องไม่มาจันมาเลย
เอาไปก่อนพ่อทำงานแป๊บนึงป่ะ โอเค ล้อนี้ออกแล้ว เอาปล่อยไว้ก่อนน้ำมันมานี่แล้ว อ่าทีนี้ด้านหน้า อ่าด้านหน้า เหยียบ ปล่อย เหยียบ ปล่อย เหยียบเหยียบ อ่าเหยียบค้างไว้ เอาดูน้ำมันในกระดูน้ำมันในปั๊มหน่อย เนี่ยครับทำลักษณะนี้สี่ล้อก่อน อ่าก่อนที่จะย้ำ อีกทีหนึ่ง น้ำมันอย่าให้ขาดนะครับ ถ้าขาดปุ๊บอากาศจะเข้าไปแทนที่น้ำมันเหมือนเดิมต้องมานั่งไล่ใหม่ทั้งหมดนะ เนี่ยทำอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึงอ่ะ ทีนี้ อ่ะขึ้นไปย้ำหน่อยผมจะให้ดูว่า <coughs> ไล่อีกทีประมาณไหน จริงๆมันจับมือเดียวครับมันไม่ได้ เอาย้ำ จริงๆผมจะมีกระป๋องไปไม่ทิ้งน้ำมันนะ เพื่อไม่ให้เกิดเกะกะเพื่อไม่ให้กระเด็นไปโดนรถด้วย เอาเหยียบ ย้ำ อันนี้ยังแรงไม่พอนะ เหยียบ ทำอย่างนี้ครับ ทำไปจนกว่ามันไม่มีฟองอากาศ นะครับ อ่าแล้วให้ให้ดูลักษณะนี้คือเดี๋ยวผมจะใช้เป็นท่อท่อของผมนะแต่ลักษณะมันคือแบบนี้ นะครับการไล่ลมเบรกทำยังไงก็ได้ให้ในท่อไม่มีอากาศ อ่าเบรกเราก็จะ นิ่งไม่ยวบนะครับ อ่า โอเค นี่เราไม่ได้มาเห็นไหมฮะว่าผมไม่ได้มาคลายด้านบนเพื่อไล่ในกระบอกเลย ผมทำอย่างเงี้ย โอเคครับ ทีนี้มาขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะสตาร์ทมาตอนนี้น้ำน้ำมันเต็มท่อแล้วนะอาจจะมีอากาศนิดหน่อยทีนี้เรามาขั้นตอนสุดท้ายคือการย้ำและเหยียบนะครับเราจะสตาร์ทรถ สตาร์ทรถนี้เพื่อให้หม้อลมเบรกมีกำลังช่วยเราในการเหยียบได้แรงขึ้นครับ โอเคสตาร์ทเลยบ้าง ทีนี้ดูนะฮะเอาย้ำ เหยียบ อืมก่อนเดี๋ยวก่อนนะย้ำ เหยียบ เห็นนะฮะ มันจะแรงขึ้น ย้ำ เหยียบ ย้ำ เหยียบ ย้ำ เหยียบ ย้ำ เยียบ ทำแบบนี้ประมาณห้าครั้งต่อหนึ่งล้อนะครับ เป็นการ make sure แล้วก็ปิดล็อก โอเค นี่ประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมเห็นในท่อไหมครับ นี่น้ำมันนะครับ ไม่มีฟองอากาศแล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ จบการไล่ลมเบรก ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ เซฟแชร์เก็บไว้นะครับ เป็น วิธีง่ายๆนะครับ วิธีช่างบ้านๆนะครับ อ่า ไม่ได้มีเครื่องมืออะไร นะ เป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับ หากท่านใดรู้แล้วก็โอเคครับ ท่านใดยังไม่รู้ก็นำไปใช้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเรื่องน้ำนะครับ อ่า อย่าลืมเรื่องน้ำพรมนะครับ ตามจุดใกล้ๆที่เราทำงานนะครับ อ่า อย่างหน้าเครื่องเนี่ยครับ พรมแถวนี้ไว้เลย เราไม่รู้ว่าเราทำน้ำมันเบรกหกตรงไหนนะ ผิดพลาดได้นะครับ สีหลุดเลยนะครับ โอเคครับ